แผลฉีกขาดนะคะ มันก็จะกลายเป็นแบบว่า อะไรที่สร้างขึ้นมาแล้วก็ยึดเหนี่ยวไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทีนี้พอหลังจากนั้นมานะคะ บ่อยเข้าบ่อยเข้าตรงนั้นมันก็จะเป็นแผลนูนนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนมาพบแม่จ๋าพาเพลินกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแม่จ๋านะคะทำคลิปขึ้นมาเพื่อจะ เอ่อขอบคุณนะคะ ทุกคน แม่จ๋าอยากจะขอบคุณทุกๆคนนะคะ ทุกๆเอ่อ เอ่อกัลยาณมิตรนะคะ ทุกๆคนที่เข้ามา อวยพรให้แม่จ๋าเข้ามาเป็นกำลังให้กำลังใจให้แม่จ๋านะคะ เกี่ยวกับการ ผ่าตัดเนาะก็แม่จ๋าก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ให้กำลังใจแม่จ๋านะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนทำให้แม่จ๋ามีกำลังใจนะคะ แล้วก็ แข็งแรงหายวันหายคืนนะคะ เพราะว่ากำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนนะคะ อันนี้คลิปนี้แม่จ๋าก็จะมาอัปเดตนะคะ อัปเดตอาการ หลังจากที่เข้ารับการผ่าตัดมดลูกนะคะ ผ่าตัดเนื้องอกมดลูกนะคะ เป็นอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่สามนะคะ หลังจากที่ผ่าตัดมานะคะ พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็น ครบสามอาทิตย์นะคะ แม่จ๋าก็จะมาอัปเดตอาการให้เพื่อนๆฟังค่ะว่าณตอนนี้นะคะ หลังจากที่ผ่าตัดมาแล้วสามอาทิตย์นะคะ อาการเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะ แม่จ๋าผ่าตัดมาได้สามอาทิตย์แล้วนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่า นะคะ อาการจะดีขึ้น ดีขึ้นมากแล้วนะคะ เพราะว่าได้กำลังใจดีจากเพื่อนๆทุกคนเนาะ แล้วก็แม่จ๋าก็พยายามดูแลตัวเองนะคะ พยายามดูแลตัวเอง พยายามไม่ ไม่ ทำ ทำงานหรือว่าทำอะไรที่จะไปกระทบกระเทือนแผล ทั้งทั้งแผลผ่าแล้วก็ด้านในเนาะ แม่จ๋าก็จะคอยเรามัดระวังตัวนะคะ ไม่ไปทำอะไรที่แบบยกของหนักหรือว่าทำงานอะไรหักโหมมากมายเนาะ แม่จ๋าก็พยายามที่จะดูแลเรื่องอาหารการกินนะคะ แล้วก็การ รักษาแผล ทำความสะอาดแผลด้านนอกนะคะ ทำความสะอาดไม่ให้ เพื่อป้องกันแผลติดเชื้อ นะคะ ทำงานในบ้านตอนนี้แม่จ๋าก็คือสามารถเดินอะไรได้ปกตินะคะ เดินทำงานบ้านทำงานเกี่ยวกับ เล็กๆน้อยๆในบ้านก็คือทำกับข้าวบ้างอะไรบ้าง แต่ไม่ทำมากมายนะคะ แม่จ๋าพยายามที่จะ พยายามที่จะ พักผ่อน ให้มากๆนะคะไม่อยากที่จะขยับเขยื้อนตัวมากนะคะแต่ก็ถ้าเราจะไม่ขยับเขยื้อนตัวเลยมันก็มันก็ไม่ดีนะคะเราก็ต้องจะมีขยับตัวบ้างนะคะ ออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆที่จะไม่หักโหมมากนะคะเพราะว่าถ้าเพราะว่าเท่าที่เท่าที่แม่จ๋ารู้มานะคะการที่เรา ทำอะไรมากๆอย่างเงี้ยค่ะมันจะไปกระทบกระเทือนแผลเนาะไปกระทบกระเทือนแผลอาจจะเกิดการอักเสบหรือว่า เอ่อทำให้แผลแผลของเราน่ะเป็นแผลเป็น เป็นแผลเป็นเอ่อใหญ่ขึ้นมาได้นะคะถ้าเกิดมันมีการไป เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ไปกระทบกระเทือนเขามากนะคะร่างกายเราก็จะ เอ่อมันเป็นมันเป็นหลักทางการแพทย์เนาะแม่จ๋าก็พูดไม่ถูกเขาเรียกว่าอะไรร่างกายเรามันก็จะมีการเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดูแลตัวเองตัวร่างกายของเราเนี่ย เขาก็จะรักษา เขาเรียกว่าอะไรเขาก็จะรักษาตัวของเขาเองด้วยนะคะในส่วนหนึ่งนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือเราดูแลช่วยเขารักษา อาจจะเป็นยาอาจจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ด้วยธรรมชาติของร่างกายมนุษย์นะคะร่างกายมนุษย์เวเวลาเราป่วยไข้หรืออะไรเนี่ยร่างกายเขาจะมีการ มีการรักษาตัวของเขาเองในส่วนหนึ่งนะคะก็คืออย่างเช่นอย่างกรณีที่แม่จ๋าบอกเกี่ยวกับเรื่องแผลเนี่ย ถ้าเกิดเราขยับตัวมากหรือว่าไป แบบว่าไปกระตุ้นในส่วนตรงนั้นมากนะคะไปเกร็งไปอะไรในในส่วนตรงที่เป็นบาดแผลมากนะคะ ร่างกายเราก็จะผลิตอะไรสักอย่างนะคะเป็นเป็นชื่อของทางการแพทย์อันนี้แม่จ๋าก็ไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่ามันก็จะไปผลิตอะไรเป็นบางตัวขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้แผลฉีกขาดนะคะมันก็จะกลายเป็นแบบว่า อะไรที่สร้างขึ้นมาแล้วเกาะยึดเหนี่ยวไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทีนี้พอหลังจากนั้นมานะคะ บ่อยเข้าบ่อยเข้าตรงนั้นมันก็จะเป็นแผลนูนนะคะทุกคนดังนั้นแม่จ๋าก็เลยพยายามที่จะไม่ เอ่อจะไม่ไม่ไม่ค่อยทำอะไร ให้มัน หักโหมมากนะคะ ก็คือระวังตัวในช่วงนี้นะคะช่วงนี้ก็คือยังยังประมาณสามอาทิตย์ก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงที่ เรายังต้องดูแลตัวเองมากๆอยู่ นะคะทุกคนแต่ว่านะคะกำลังใจแม่จ๋าดีมากเลยนะคะกำลังใจจาก ครอบครัวนะคะแล้วก็จากเพื่อนๆทุกคนนะคะแม่จ๋าก็หวังว่าแม่จ๋าจะหายได้แบบดีนะคะในเร็ววันนี้นะคะเพราะกำลังใจจากเพื่อนๆนะคะ แม่จ๋าทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อจะมาอัปเดตอาการแล้วก็จะมาขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจแม่จ๋าเนาะ นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะแม่จ๋าก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะวันนี้แม่จ๋าทำคลิปด้านในบ้านเนาะเพราะว่าด้านนอกนะคะลมแรงมากเลยนะคะวันนี้ที่เดนมาร์กอากาศค่อนข้างจะเย็นลงนิดหน่อยนะคะวันนี้ประมาณสิบแปดองศาณขณะที่แม่จ๋ากำลังถ่ายทำวิดีโออยู่เนาะลมข้างนอกก็แรงแม่จ๋าก็เลยถ่ายทำเป็นวิดีโอในบ้านนะคะ
ดูค่ะทุกคนลมแรงมากวันนี้ ค่อนข้างจะแรงเนาะ อุณหภูมิ สิบแปด องศาณวันนี้จ้า
นะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้แม่จ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเวลาเอ่อแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดแม่จ๋าหายดีแล้วแม่จ๋าสัญญาว่าแม่จ๋าจะ ไปถ่ายทำคลิปดีๆนะคะ พาทุกคนไปชมความสวยงามธรรมชาติของประเทศเดนมาร์กนะคะ ให้ทุกคนได้ชมกันแน่นอนนะคะ ไว้คอยติดตามแม่จ๋าไว้นะคะ ทุกคน คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ